การของที่นี่เป็นยังไงบ้างครับผม
อ๋อบริการโอเคเลยครับดีมากเลยครับโดยเฉพาะน้องหมูครับ
กลับมาที่ KATAI CAR นะครับก็คือวันนี้ KATAI CAR มีปล่อยรถ1คันให้กับลูกค้านะครับผมสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้มีปล่อยรถ1คันให้กับพี่เป็น Honda Jazz นะครับผม
ครับผม
ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Honda Jazz คันนี้หามานานหรือยังครับผม
ก็หามาสักพักหนึ่งอะครับพอดี บ้านอยู่แถวนี้
อืม
ก็เห็นเต็นท์โอ้ใหญ่โตมโหฬารก็น่าจะโอเคก็แวะเข้ามาเลย
ครับผม โอเคครับ
นะครับก็แวะเข้ามาก็มี Honda Jazz คันนี้
Honda Jazz ที่ต้องการพอดี
ใช่ครับให้ดูให้เลือกแล้วก็โอเคเลยถูกใจแล้วก็ โอเคเลยครับ
จับจองเลยทำเรื่องเลยครับทำเรื่องของธนาคารอะไรแล้วครับคันนี้
จับจองใช่ครับ ธนาคารกรุงศรีอยุธยาครับ
อ๋อกรุงศรีอยุธยาใช้ระยะเวลาประมาณแค่3วันเอง
ใช่ครับ
ก็รวดเร็วทันใจด้วย
เร็วมากครับแป๊บเดียวก็ ไฟแนนซ์ก็ผ่านแล้วครับก็ส่ง SMS มาให้ก็ครับจะผ่านเร็วมากครับ
โอเคครับ ครับผม ได้ครับ คันนี้ตกผ่อนเดือนละประมาณ 6,000 กว่าบาทเอง5ปีด้วย
ใช่ครับ 6,000
ครับหมดไว
ครับผม
โอเคครับแล้วก็บริการของที่นี่เป็นยังไงบ้างครับผม
อ๋อบริการโอเคเลยครับดีมากเลยครับโดยเฉพาะน้องหมูครับ
โอเคเอาครับ
<laughs> พอดีเจอกันก็แล้วก็คุยทางโทรศัพท์เสร็จแล้วก็มาเจอกันก็โอเคครับน้องหมูก็บริการดีมากเลยครับผม
โอเคครับผม ยังไงครับครับครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ